พันตำรวจเอกสมรภูมิไทยเขียวรองผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปปท.เข้าตรวจค้นสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ที่ตำบลกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ที่อยู่ในพื้นที่พุทธอุทยานและก็ใกล้กับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ทั้งนี้มีเจ้าหน้าที่กรมน.จังหวัดนครสวรรค์ร่วมบูรณาการกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครสวรรค์ร่วมเข้าตรวจค้นในครั้งนี้ด้วยเพื่อตรวจสอบเอกสารและก็หลักฐานที่คาดว่าจะมีการเชื่อมโยงเส้นทางการเงินหรือเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะหลังจากนั้นก็ได้นำเอกสารการก่อสร้างพุทธอุทยานจำนวน20กว่าแฟ้มนำกลับมาตรวจสอบที่สำนักงานวิทยาเขตนครสวรรค์ พันตำรวจเอกสมรภูมิเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำการเข้าตรวจสอบเอกสารการก่อสร้างพุทธอุทยานเพื่อตรวจสอบเรื่องของการเบิกจ่ายเอกสารต่างๆอยู่ที่สำนักงานเจ้าคณะจังหวัดก็จะนำไปตรวจสอบที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนที่เชี่ยวชาญเข้าช่วยตรวจสอบด้วยค่ะ ในเบื้องต้นพบความผิดปกติของเส้นเงินในบัญชีของวัดนครสวรรค์บัญชีของพุทธอุทยานและก็บัญชีของอดีตเจ้าวาดจังหวัดนครสวรรค์ค่ะโดยเฉพาะบัญชีของอดีตเจ้าวาดจังหวัดนครสวรรค์ที่มีเงินหมุนเวียนกว่า10ล้านบาทในขณะที่บัญชีของวัดมีเงินในบัญชีเพียง1ล้านบาทเศษเท่านั้นค่ะ